ทุเรียนสาลิกา พันสาลิกา ทุเรียนขึ้นชื่อของจังหวัดพังงา แต่เราซื้อมาจากสวนคุณยายที่ระยองนะคะ ตอนนี้ขั้วมันหลุดแล้วนะคะ แต่แม่ดมตูดมัน โอ๊ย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 ก็แปลกๆนะ ไม่เหมือนไม่ค่อยหอม ไม่ได้ว่าไม่มันหอมอะแต่จะลองปอกดู เดี๋ยวเคาะดูก่อนนะ เนี่ย มันโพรงแล้วนะคะ เนี่ยใช่ มันโพรงแล้ว เดี๋ยวเราต้องแกะกันแล้วแหละ เฮ้ย มันเข้าง่ายอ่ะ มันเข้าง่ายมากเลยอ่ะ เนี่ย มันกรีดลงไปมันก็ใช่เลยอ่ะ มันโพรงขนาดนี้แล้วแหละเนี่ย โอ้ โอเค เพราะว่าเคยปอกทุเรียนอยู่ถ้ามันเข้าง่ายอย่างเงี้ย แต่ว่ามันสุกแล้ว อืม โอ้ นี่ค่ะ โอ้ นี่ไง มันนิ่มแล้ว นี่ค่ะ น้องเมย์โอ้ โอ้โห ดูภูค่ะ เรียบร้อยค่ะ สาลิกาของเรา เดี๋ยวไปกินกันก่อนนะคะภูนี้ นี่นะคะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปให้พ่อกินหน่อยนะคะ สาลิกาไงคะพ่อ นี่ไงเห็นไหมโอ้ยเดี๋ยวเด็กโชว์อีกอะโอ้โห ผ่าเก่งมากเลยดูสิคะ โอ้โหโอ้ยน้องเมย์ก็บ่นมามีว่าชมตัวเองอีก โอ้ยลูกมามีนี่ก็รักมามีน่าดูเลย ก็ไม่มีใครชมสิคะ ใช่ค่ะ ไม่มีใครชมก็ต้องชมตัวเองสิคะลูกคะ นี่ค่ะ
ไหนลูกชิ้นเนี่ยไม่มีเลย
ผู้สุดท้ายแล้วค่ะ ลูกสาวก็บ่นอยู่นั่นแหละค่ะบ่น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 
จะดูหมอหลวงเลยค่ะ
ลูกสาวติดดูหมอหลวงอยู่นะคะ ตอนนี้
และเล่นเกมค่ะ
เล่นเกมอีก โอ้โห อนุโลมแค่เฉพาะตอนปิดเทอมเท่านั้นแหละค่ะลูกคะ น้องเมย์คะมากินกันค่ะ มากินค่ะ
เนี่ยเขาไม่หยอดจัง
พันสาลิกานะคะ เนี่ยพันสาลิกาค่ะแกะเสร็จแล้ว
โอ้ ยอย่าตาลูกชิ้นน้ำมืออย่าบังไส้กรอกน้องเมย์
อ่า
คือแล้ว
อ่าไปไปกินอ่ะแม่จะกินนี่ค่ะ ลูกก็กินไส้กรอกเฮ้ย น้องเมย์เนื้อมันแบบ อื้อหือ หวานมาก อืม อ่ะมาอีกแล้ว
เด็กแย่งซีน เด็กแย่งซีน
เขาเรียกว่าแย่งซีนค่ะลูกไม่ใช่แย่งซีน ซีน เนื้อสุกแล้วเฮ้ยแต่มันไม่มันไม่นิ่มนะเหมือนที่บอกเหมือนถ้าเกิดกินทุเรียนสวนคุณยายอ่ะจนแบบนี้เลยนะคะคือเนื้อจะไม่เละนะสุกจริงแต่เนื้อไม่เละนะคะกัดปุ๊บโอ้เนื้อมันมันเลยอ่ะมัน บอกไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวต้องเดี๋ยวโอกาสหน้าจะไปถามก่อนเนื้อแบบนี้คือเขาเรียกว่าเนื้อยังไงคือมันจะกินแล้วมันก็ ร่วนไปเลยอ่ะมันมันกินแล้วก็เนื้อเอออย่างเขาบอกว่าเนื้อแน่นนะมั้งตอบไม่ถูกค่ะแต่รสชาติอย่างที่บอกค่ะหวานมันค่ะแนว นวลทองจันทร์อ๋อถ้าเราแมวไม่เคยกินก็พูดง่ายๆเปรียบเทียบหมอนทองกับก้านยาวถ้าตัวนี้ก็เหมือนก้านยาวโอเคนะคะก็คือจะหวานมันเพราะว่าหมอนทองจะ หวานหวานนำถูกไหมคะ
ขอกินไส้กรอกก่อนค่ะ
ลูก
ขอกินไส้กรอก
อ่ะคุณลูกลองกินเปล่าอ่ะชิมคำเดียวคำเดียวคำเดียวขอแป๊บนึงเลยค่ะคำแป๊บเดียว
ไม่ไม่ ค่ะ
มากินแล้วแล้วกินคำเดียวคำเดียว
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
อ่ะกินก่อนกินก่อนอ่ะหายไปไหนอีกแล้วลูกตู
เห็นไหมคะน่ากินมากเลยค่ะเนี่ยน่ากินมาก
อ้า ย ตกลงใครแย่งซีนใครคะเนี่ยคนที่จะกินทุเรียนกับคนที่จะกิน โอ้โห
น่ากินมากเลยค่ะ น่ากินมากค่ะ ค่ะน่ากินมาก
น่ากินมากเลยนะคะนี่ค่ะอ๋อโอ้โห
เย้น่ากินมากเลยค่ะ นี่แย่งซีนแม่
เย บายบายค่ะ
แย่งซีนแม่ แย่งซีนแม่
อ่ะกินหน่อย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 อ้าว บายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ